สวัสดีครับเออก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ ช่องทัวร์ไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับเพราะว่าโควิดนะครับวันนี้ก็ เป็นช่วงปีใหม่นะครับปีใหม่ก็มา มาฉลองปีใหม่ครับกับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเที่ยวชมนะครับชุมชนบ้านรักไทยนะครับบ้านรักไทย ก็ เป็นชุมชนของ แม่ฮ่องสอนนะครับที่อยู่ติดกับปางอุ๋งนะครับวันนี้ก็จะมาจะพามาเที่ยวชมดูนะครับบ้านรักไทย เป็น แหล่งเที่ยวชุมชนนะเขาเรียกว่าชุมชนจีนยูนานนะครับ ชุมชนจีนยูนาน วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ คุณแม่แก้มนะครับน้องพอดนะครับ มาทั้งครอบครัวเลยครับวันนี้ฉลองปีใหม่นะครับปีใหม่ปีหกห้านะครับผม ก็วันนี้ก็เป็น ปีใหม่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยนะครับที่จอดรถก็ยัง หาที่จอดรถลำบากนะครับก็ เราจะลง ห่างจากตัว เมืองแม่ฮ่องสอนก็ประมาณ สามถึงหก กิโลนะครับก็ขึ้นขึ้นมาถึง แถว บ้านรักไทยนะครับ มี มีหลักกิโลอันใหญ่ ไว้ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึก ครับเดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวเที่ยวชมนะครับบริเวณ หมู่บ้านรักไทยนะครับบ้านรักไทยก็จะเป็นลักษณะ เนี่ยครับก็จะมีขายของฝาก ส่วนมากจะเป็นชานะครับชา ครับบรรยากาศก็สุดยอดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปเที่ยวประเทศจีนเลยนะครับ นี่ครับจะมีร้านกาแฟร้านชาขายของฝากต่างๆนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้ก็ในช่วงโควิดก็ยังมีเยอะนะครับยังมีเยอะ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับ
แวะชิมชาได้นะคะชาร้อนชิมฟรีค่ะ
ชาเป็นหลักนะครับ ชาร้อนเป็นหลักนะครับ
กำลังจะเสิร์ฟชาเป็น signature ของทางร้านบ้านรักไทยเลยนะคะชายอดน้ำค้างค่ะ
อ๋อ
นั่งนั่งชิมนาทีเดียวก็ได้นะคะมารักไทยต้องชิมชาค่ะ
ชา ครับมาแล้วไทยต้องชิมชานะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า signature บ้านรักไทยก็คือชาจ้ะ
อาจจะมีชาเยอะมากเลยนะครับ มีชาหลากหลายเลยนะครับ มีชามะลิชายั่วน้ำค้าง อันนี้แพงไหมครับห่อหนึ่งเท่าไหร่ครับ
เอ่อเริ่มต้นที่สองร้อยบาทสองร้อยกรัมค่ะ
อ๋อ
ราคาชาประมาณนี้ค่ะถ้าหนึ่งร้อยกรัมก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อครับ
ก็ที่ประมาณนั้น ถามว่าแพงไหมไม่แพงค่ะเพราะว่าเราทานได้ประมาณสองถึงสามเดือนจ้ะ
ครับอืม ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง
อันนี้ห่อละสองร้อยบาทสองร้อยกรัม
นะครับบรรยากาศก็ ส่วนมากจะเป็นขายขายของฝากนะครับ จะเป็นชาเป็นหลักนะครับจะเป็นชาเป็นหลัก อ่านะครับขาย พวกชาต่างๆนะครับ ชาอูหลงนะครับนี่ครับร้าน ก็จะขายพวกชาต่างๆเป็นหลัก นี่ครับเราเส้นทางเราเข้ามาฝั่งฝั่งนี้นะครับแต่เราเข้ามาจอดรถ ข้างในไกลมากนะครับ เข้ามาจอดรถข้างในเลยนะครับ ตรงนี้ก็ สามสี่โมงเย็นแล้วนะครับกว่าจะขึ้นมาก็มืดพอดีนะ ฝั่งนี้ก็จะมีคล้ายๆเหมือนโรงเตี๊ยมเลยนะครับของประเทศจีน เหมือนโรงเตี๊ยมเลยนะครับ จัดประดับตกแต่ง คล้ายๆของประเทศจีนนะครับ เขาเรียกโรงเตี๊ยมนะครับเป็นคล้ายๆของโรงเตี๊ยมของประเทศจีน ทำบรรยากาศเป็นของจีนยูนานนะครับจีนยูนาน ก็เป็น เป็นลักษณะของจีนนะครับ ก็ สองข้างทางก็จะเป็นพวก ร้านขายของฝากต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้แหละครับเกี่ยวกับเรื่องของชา ต่างๆนะครับเป็นหลัก นี่เป็นห้องพัก ก็มีนะครับ ครับบรรยากาศบรรยากาศก็จะมีอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ มีชุมชนชุมชนด้านกะอ่างเก็บน้ำ นะครับ เป็นสระที่เขาขุดขึ้นมาเองนะครับของบ้านรักไทย จะย้อนแสงนิดนึงนะครับมืดมากเลยแสงไม่มี มันจะค่ำแล้วนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่เราขึ้นมายืน อ่าข้างบนนี้จะเป็นรีสอร์ทนะครับจะเป็นรีสอร์ท เราขึ้นมาถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดูนะครับบรรยากาศของบ้านรักไทยนะครับ วิวกว้างๆสวยๆนะครับจะมีเรือนะครับมีมีบริการเรือด้วยนะครับ เรือพายกับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆกับชุมชนไปเลยนะครับ ก็ สวยงามนะครับสวยงามบรรยากาศท่ามกลางภูเขานะครับ นะครับเราขึ้นมาถ่ายให้ด้านบนเลยนะครับตอนนี้ด้านบนรีสอร์ทนะครับข้างบนก็จะเป็นพวกรีสอร์ท นะครับรีสอร์ทที่พักต่างๆนะครับ ก็ ทำบ้านพักเป็นแบบสไตล์จีนนะครับจีนยูนาน ก็จะมีหลายหลังมากเลยนะครับ รีสอร์ทขึ้นบนยอดเขานะครับจะเห็นทิวทัศน์วิวทิวทัศน์ สวยงามมากนะครับ รีสอร์ทเขาก็จะทำ หลายๆหลังนะครับแต่เป็นหลังๆหลังๆไว้ แต่ต้องจองล่วงหน้านะครับไม่จองล่วงหน้านี่ไม่มีทางเลยนะครับเพราะว่าเต็มตลอดนะครับ อ่านี่ซูมไม่เห็นนะครับเรือลักษณะเรือ เรือนำเที่ยวนะครับก็จะมีเรือนำเที่ยวอยู่ประมาณสี่ลำนะครับเห็นอยู่นะฮะตอนนี้เหลือสองลำนะครับ เรือก็ทำสวยงามนะครับทำลักษณะของเรือจีนนะฮะเรือจีน ก็มีบริการนะครับนักท่องเที่ยว ลักษณะรีสอร์ทข้างบนก็สวยงามนะครับก็ จัดด้านบนเลยนะครับจะติดภูเขา นะครับมีเป็นห้องเป็นแถวนะครับมีทางเดินต่างๆสวยงาม นะครับ ก็จะมีเป็นห้องเป็นห้องเป็นหลังๆนะครับก็ ให้ดูบรรยากาศของรีสอร์ทนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามแบบ เราต้องจองล่วงหน้านะครับเพราะว่ารีสอร์ทที่นี่จะเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศของรีสอร์ทนะครับ จะมีดาดฟ้านะครับ ให้ลูกค้า รีสอร์ทอยู่ข้างบนก็จะเห็นวิวทัศน์อยู่ข้างล่างนะครับ เราจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนนะครับที่เป็นดาดฟ้า นี่ครับด้านบนบรรยากาศด้านบนนะครับ ก็จะมีห้องด้วยครับแถวๆนี้ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ ก็ยังมีเป็นห้องเป็นห้องนะครับด้านบน ก็จะมีดาดฟ้านะครับเป็นดาดฟ้า ดาดฟ้าลานกว้างเลยนะครับ ฟ้าก็จะเห็นทิวทัศน์เลยครับ ไปข้างล่างก็จะเห็นทิวทัศน์เลย นะครับจะเห็นลิบๆด้วยนะครับ นี่ครับ ที่เห็นลิบๆนี่ก็ จะเป็นมีที่จุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับก็จะมีไว้กลางเต็นท์ มี กลางเต็นท์นะครับ แถวเชิงเขานะครับเชิงเขาครับก็จะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับก็จะมี ที่กางเต็นท์ด้วยนะครับใครสนใจกางเต็นท์ก็มาติดต่อได้นะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับที่ บ้านรักไทยนะครับ นี่นะครับเรือก็มีอยู่ประมาณห้าลำครับตอนนี้เห็นห้าลำแล้ว นะครับเขาก็จะมีบริการเรือนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ นี่เห็นอยู่ห้าลำนะครับก็จะพายไปเล่นในอ่างนะครับ
หลับแล้ว
นะครับเราเข้ามาที่ถึง รีวายรัก รีวายรีสอร์ทนะครับ ก็เขาให้มาถ่าย รูปในไร่ชานะครับนี่ที่เห็นนี้เป็นไร่ชาทั้งนั้นเลยนะครับไร่ชาหน้ารีสอร์ทนะครับ นู่นนะครับที่เห็นริบๆนั่นก็เป็นไร่ชาหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นมีการปลูกชานะครับแถวๆบ้านรักไทยนี่นะครับก็ส่วนมากจะเป็นชาขายชาเป็นหลักนะครับเขาก็จะปลูกเองนะครับเก็บเองด้วยนะครับก็จะมีไร่ชานะครับ ปลูกตามรีสอร์ท นางเอกเราวันนี้เดินไม่ไหวแล้วครับ นางเอกของเราวันนี้เดินไม่ไหวแล้วครับ ตัวเล็กจะนอนแล้วนะครับ นะครับก็บรรยากาศก็จะเป็น แนว บ้านเดี่ยวนะครับเป็นรีสอร์ทนะครับ บ้านเป็นหลังๆนะครับก็จะ มีคนเข้ามาพักได้นะครับก็ ต้องจองล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีไร่ชานะครับ อยู่ท่าม รีสอร์ทท่ามกลาง ไร่ชานะครับ นะครับที่เห็นนี่ก็คือไร่ชาหมดเลยนะครับ ไร่ชา ของรีวารีสอร์ทนะครับรีวารีสอร์ท ก็จะจัดขึ้น นะครับผู้ที่ไม่ได้เป็น คนที่มาพักก็ก็จะให้เข้ามาถ่ายรูปได้นะครับกับไร่ชานะครับ แต่ไม่ให้เข้าไปถ่ายในรีสอร์ทนะครับ ผู้ที่ไม่ได้เข้ามาพักนะครับ อันผู้ที่เข้ามาเที่ยวก็สามารถที่จะเข้ามาถ่ายรูป ได้นะครับสำหรับไร่ชา นางเอกของช่องครับตอนนี้ <laughs> ทำท่าวู่ทู่เลย
ไม่ไหวแล้ว น้องง่วงนอนแล้วครับ
จะมีต้นซากุระด้วยนะครับซากุระ
ม
แต่เหลืออยู่ต้นีเดียว
มีดอกอยู่สองต้น
<laughs>
ต้นนู้นด้วย
ตอนนี้มันหล่นมาแล้วนะครับ นี่ครับจะถ่ายให้บริการด้านล่างลงไปเลยนะครับ อาจะอยู่ตามริมเชิงเขานะครับบนเนินเขารีสอร์ทอยู่ข้างบนนะครับ มาถ่ายที่กระต้นซากุระกันนะครับเหลือมีอยู่สองต้นนะครับตอนนี้ เมื่อกี้เราดูการชงชาแล้วเราเรามาชิมชาดูนะครับชิมชาดูนะฮะ เรามาชิมชาดูครับ ครับได้ชามาแล้วครับ ชากับขนมนะฮะตอนนี้เตรียมตัวกลับแล้วครับจะไปบางอุงต่อเราจะไหวหรือเปล่า นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่มานะครับเรามา เย็นกันไปครับตอนนี้ก็เริ่มจะมืดนะครับต้องรีบเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อบางอุงก็เดี๋ยวจะลงไปอีกติดตามดูบางอุงอีกสักคลิปหนึ่งเลยกันนะครับ เราจะฝากกับบรรยากาศ นะครับอ่างน้ำ